สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟ้าใสจะมาเล่น wakeboard อี พี สอง ถ้าใครไม่ได้ดู อี พี แรกไปดูได้เลย
อ่า อี พี แรกน้องฟ้าใสก็เกาะรถเนาะ
ใช่
อันนี้
อัปเกรด
อี พี สองละเราก็
อัปเกรด
ดีขึ้นใช่ไหมลูก
ใช่
แล้ว
wakeboard เราก็ยังเหมือนเดิม
อ่าเราก็ขยับเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมานิดนึง
ใช่
อ่ะลองดู ให้ เอฟ ซี ให้กำลังใจด้วยนะ <laughs> ว่าจะรอดหรือจะร่วง ใช่ไหมลูก โอเคไปเดี๋ยวเราไปรับชมกัน
เนี่ย
ตอนนี้น้องฟ้าใสก็เตรียมตัวนะอ่ะเตรียมตัวขึ้นแล้วตอนนี้ไม่ได้ก่อรถแล้วนะ โอเคไป อี พี สองเป็น อี พี ที่น้องฟ้าใสว่า ปรับปรุงและฝึกหัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
อาจจะลงคลิปช้านิดหน่อย
นี่แหละเจ้าของช่องฟ้าใสพาเที่ยวนะครับเนี่ยคนนี้นะครับผม <laughs> อ่า <laughs> ไปได้แล้วพี่เดินได้แล้ว อ่าวิ่งได้ละ เขาฝึกมาสองวันละ ไปให้สุดซอยสุดซอยลูกสุดเลย น้องฟ้าใสก็บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้ว น้องฟ้าใสบอกว่าทรงตัวได้ ได้ดีกว่าเดิมแล้วครับ อาจจะมี อี พี สามต่ออีกนะครับ อี พี นี้พิ้วกว่าเดิมเลยใช่ไหม อี พี สองเนี่ย เดี๋ยวให้น้องก็ใส่ดิอ่า เล่นทั้งสองรอบนะ อ่ารถมารถมาลูก อ่ะไปเลย อ่ายาวไปลูกค่ะยาวเลย <laughs> ไปเป็นไงลุงเมื่อยป่ะ
เริ่มเมื่อยแล้ว
อ่าพอได้เนาะ
ค่ะ
ไหวไหมไหวไหมอ่าลองนี้มันจะหยุดหรือไม่ไปต่อ อ่ะเดี๋ยวดิเอา ต้องใส่เอวเข้าไว้ใส่เอวเข้าไว้เอา อ๋อต้องต้องใส่เอวเข้าไว้แล้วเขาจะได้ไปต่อ ไปเอาให้สุดซอยสุดซอยลูก ไหวไหมลูกพอยัง อ่าโอเคเรียบร้อย
แต่ยังสวยงาม
อ่ะแบกเว็บบอร์ดมาด้วยลูก อย่าเป็นไงลูกความรู้สึก
สวยขานิดนึง
ไม่ขาดนิดนึงดีกว่า อี พี แรกเนาะ อ่าเราพัฒนาฝีมือเราละ
อืม
ฮะ
นี่ปัดคู่ใจ
ขอบคุณ เอฟ ซี ไหมลูก
อืม ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิป ของน้องฟ้าใสนะคะ
ก็ตั้งแต่ อี พี หนึ่งเนาะ อี พี ที่แล้วก็ไหนเพิ่งหัดจะเล่น อันนี้ก็เป็นอี
ใช่ดี
พี สองก็พอ
เล่นได้
เล่นเว็บบอร์ด ได้นะ
ดีขึ้นใช่
ได้ดีขึ้นกว่าเดิม
แต่ว่ายังทำท่า skill เท่ๆไม่ได้
อ่า
มันต้องฝึกเป็นเรือนเลยแหละ
<laughs> น่าต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องฟ้าใสขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ สำหรับในคลิปนี้อ่ะน้องฟ้าใสขอบคุณ เอฟ ซี นิดนึง
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม ช่องฟ้าใสพาเที่ยวนะคะ
อ่าคนนี้แหละเจ้าของช่องฟ้าใสพาเที่ยวตัวจริง
เดี๋ยวนี้
ที่มีโปรไฟล์อ่ามีสี่คนเนาะช่องเรานะ
เดี๋ยวนี้
มีคุณพ่อ มีคุณแม่แล้วก็พี่ชายฟ้าใส
ช่องนี้ไม่ใช่ช่องปลอมเสียงอะไรแต่ว่าเป็นช่องของน้องฟ้าใส
อ่า อ่ารวมไปถึงน้องฟ้าใส เป็นสี่คนในในโปรไฟล์ช่องเรานะครับน้องฟ้าใสยังยังยัง ยังวิ่งอยู่นะเนี่ยอ่าไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าเราหยุดนะเนี่ย <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจน้องฟ้าใสนะเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนาะ น้องฟ้าใสจะ มาในรูปแบบไหนก็ ค่อยว่าอีกทีนะลูกเนาะ
น้องฟ้าใสจะของเล่นเพิ่มเติมมาเล่นให้ดูด้วย
จะได้บอก เอฟ ซี ว่าเออตอนนี้เราเริ่มพัฒนาพอ
มาเลย
อ่า ขับเคลื่อนเขาเรียกว่า วิ่งได้แล้วเนาะโดยโดยที่เราไม่ต้องเกาะรถเหมือน อี พี ที่หนึ่งละจ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ในคลิปนี้เนาะ
ฮะ
คลิปอันนี้มีชื่อว่าอะไรนะ
คลิปน้องฟ้าใสที่
เล่นเว็บบอร์ดใช่ปะ
ใช่แล้ว
อ่าโอเค
อี พี สอง
อี พี สองขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ น้องฟ้าใสพาเที่ยวด้วยนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับครับ
รับได้